รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดนครนายกการสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 สนามสอบคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกภาค 12 วัดพามณีพระอารามหลวง เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 คณะสงฆ์อำเภอเมืองนครนายกภาค 12 เปิดการสอบนักธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 ณ วัดพามณีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพวชิระโสภณเจ้าคณะภาค 12 เป็นประธานสงฆ์ พระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายก พระอุดมวชิระนายกเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายกให้การต้อนรับ จากนั้นประธานสงฆ์ได้เป็นประธานเปิดการสอบธรรมสนามหลวงและกล่าวให้โอวาทแก่พระภิกษุ
และนักเรียนผู้เข้าสอบธรรมสนามหลวงทุกรูป
สามเณรผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นตรี
ทุกท่านคงได้ตระหนักอยู่แล้วว่า
ซึ่งสนามสอบคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกวัดพามณีพระอารามหลวง
สถานการณ์คณะสงฆ์และกิจการ เกิดภาวะบั่นทอนกำลังใจของบรรดาพระภิกษุปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและปฏิบัติเพื่อพระองค์ราชการ
โดยมีพระภิกษุสามเณร เข้าร่วมสอบนักธรรมชั้นตรีจำนวน 195 รูป การจัดสอบธรรมสนามหลวง
จนเกิดกุศลฉันทะสร้างสิ่งดีให้ทวีคูณสืบไป
นักธรรมชั้นตรีได้จัดตามประกาศสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง
แล้ว
โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม
จึงขอให้ท่านผู้บริหารการศึกษาพุทธศาสนศึกษา
กำหนดให้นักเรียน
ตามหลักสูตร
นักธรรมและนักธรรมศึกษาเข้าสอบวัดความรู้การศึกษาพระธรรมปริยัติ
สามารถปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยและกว้างขวาง สมดังพระพุทธประสงค์
ธรรม
หากท่านสถานะเช่นนั้นมาแล้วนับแต่โบราณกาล
แผนกธรรมตามหลักสูตรของคณะสงฆ์ พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร
ล้วนได้ผ่านการเรียนมาแล้ว
นักธรรมชั้นตรีจัดสอบในวันที่ 1 2 3 4 ตุลาคม 2568
จึงเข้ามาทดสอบความรู้ขอเน้นย้ำให้ทุกท่านจงจัดการสอบและทำหา ขออนุโมทนากุศลจริยาของเจ้า
ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นการวัดผล ตลอด วัดความรู้ ว่าที่ท่านทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียน สามารถที่จะมีความรู้สอบ แต่ในจำนวนนี้อาจจะมีบางรูปที่สามประโยชน์ ดังที่ท่านทั้งหลายได้ฟังการสื่อสารต่างๆรวดเร็ว แล้วก็มีข่าวพระที่ประพฤติผิดพระธรรมวินัยอยู่เป็นหนึ่งนิด แล้วก็สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงระมัดระวังในการใช้สื่อโซเชียลต่างๆแล้วการ
1 2 3 ร้อยครับ
บริการในตรงนี้ก็กำลังคณะกรรมการคุมห้องสอบ แล้วก็นักเรียนประจำห้องสอบ มาวางไว้ที่วางย่ามของเจ้าหน้าอำเภอทั้งสี่อำเภอ ก็คืออำเภอเมืองสอบ เรียบร้อย สนามสอบอยู่โนม อยู่